ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน เราบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็ก และการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งเด็กๆและการศึกษาในโรงเรียนในระบบ วันนี้ทุ่งแสงตะวันขอพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะนั่นก็คือมีความพยายามของหลายฝ่ายมากเลยที่จะคิดค้นว่าเอ๊ะเราจะทำให้เด็กๆของเราได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพได้อย่างไรมีกิจกรรมหนึ่งค่ะเรียกว่าฮอมปอยการศึกษา เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนชีวิตจังหวัดลำปางเพื่อที่จะพูดคุยและนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบใหม่ๆที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับเด็กๆของเราติดตามรายละเอียดในทุ่งแสงตะวันอีกสักครู่ค่ะ
ห้า หก เจ็ด ยี่สิบสองวา ยี่สิบสาม นี่เห็นอันแล้ว ยาวมาก ทำไมมันถึงยาว
เขาเรียกตุงซาวา
น้องตั้งหลา
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด
ย ตึงหญิงตึงใจ ตีมาตีนี่ เฮาปากันมาโรงเรียนชีวิตวันนี้ขอต้อนรับน้องพี่กูกูกูคน ท่านมาวันนี้นั่นบ่ต้องระเว หนชาวโรงเรียนชีวิตกูคนยินดีต้อนรับทุกท่าน นะเจ้า ไอ้หยังอ่ะยิ่งเก็บยิ่งหายยิ่งกำพึกำผายยิ่งได้
โรงเรียนชีวิต เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพราะชาวบ้านเห็นว่าสังคมชนบทที่เปลี่ยนแปลงไป จะทำให้เด็กๆห่างไกลชุมชน จะทำยังไง ให้สิ่งดีงามของชุมชนสืบทอดสู่ลูกหลาน จึงได้ร่วมกันคิดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และภูมิปัญญาแก่เด็กๆฟื้นฟูวัฒนธรรมดั้งเดิมของท้องถิ่น สร้างความสุขให้กลับคืนสู่ชุมชนอีกครั้ง โดยใช้การฮอมปอยซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนา คือการช่วยเหลือกันตามกำลังศรัทธาภายใต้แนวคิดที่ว่า อยากให้สังคมเป็นอย่างไรต้องช่วยกันสร้างช่วยกันทำ การฮอมปอยการศึกษาจะทำให้เด็กๆรู้จักท้องถิ่นล้านนา เปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างวันนี้ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสไลรัตน์ มนปัญญามาจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีค่ะ วันนี้หนูจะมาฝึก ฝีมือพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมฤทัยยศกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋าค่ะ มาจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีค่ะ ตั้งใจว่าจะมาเรียนรู้การทำขนม ฝึกสาน ก็จะไปฝึกใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็น่าจะสนุกค่ะ มีความรู้หลากหลายให้เราฝึกทำค่ะ
ผ่านมาหนึ่งปี ความสุขความทรงจำของปิ่นยังไม่จางหาย ส่วนจ๋าเพิ่งมาเป็นปีแรก ทั้งสองคนสนใจจะเรียนรู้อะไรบ้าง มาดูค่ะ โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณจากอำเภองาว เอาตุงมาโชว์ ตุงยาวเหยียดขนาดนี้ ปิ่นกับจ๋าไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
ยาวมาก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกตรงนี้ สิบเจ็ด
ได้หรือยัง
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบตรงนี้
ยี่สิบสองวา
ยี่สิบสาม นี่เห็นอันแล้ว
ตุงอะไรยาวขนาดนี้ ต้องมาถามอาจารย์วันลบนนทมานกันค่ะ
เอาเสาลงเราจะเจาะปลายเสา
ทำไมมันถึงยาว
เขาเรียกตุงซาวาซาวาของเราคือกำเมืองคือยี่สิบเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบวา วาดูแล้วถ้าวาของผู้ใหญ่จริงๆแล้วประมาณสามสิบสองเมตรกว่า
ที่ตรงซาวานี่เขาใช้ในการร่วมงานอะไรบ้างคะ
เออปัจจุบันตุงซาวาใช้ร่วมงานก็คืองานวันสงกรานต์อย่างเดียวเลยการเสี่ยงทายวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านอำเภองาวว่าปีนี้จะมีผลไม้มีน้ำมีข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ไหม ใช้ตุงนี่เสี่ยงทาย ถ้าปีไหนตุงปรากฏว่ามันยาวกว่าเสาทุกปี แสดงว่า ข้าวปลาอาหารดี ถ้าปีไหนตุงที่มันสั้นกว่าปกติแสดงว่าปีนั้นจะเกิดความแห้งแล้ง เป็นการเสี่ยงทายครับ
นอกจากทำถวายเจ้าเมืองในอดีต
เสร็จแล้วเอาไม้ผูกเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกแบ่งล็อกกันให้ได้
ยังเป็นตุงเสี่ยงทายที่น่าทึ่งมาก
สาม ให้ได้สามสิบตัว
หนูอยากรู้ว่านี่ทำนานไหมคะตรงซาวา
เอ่อทำตัวนี้นี่หนึ่งอาทิตย์ชาวบ้านจะมาช่วยกันทำพอเอาข้าวมาโรงเรียนแล้วก็ให้นักเรียนฝึก
ไหนที่พุ่นมีเหรอ
โมโมนมุจัก
เมื่อโรงเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ งานฝีมือเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชน ก็จะค่อยๆเข้าไปอยู่ในใจคนรุ่นใหม่ อย่างเช่นการฉลุล้านนา หรือที่เรียกว่าการต้องลายของนักเรียนโรงเรียนวชิระป่าซางลำพูน ดึงดูดความสนใจของปิ่นกับจ๋ามากเลยค่ะ
ที่เจ้านี่จะได้นะเจ้า
นี่นี่ครับ ก็ จอตำลอยเนี่ยนะครับ เอาเลขนี้จอนะครับ
ไอเจ้า ไอ้อยากก็เจ้า
ก็บ่ค่อยยากตั้งแต่นะครับ
ก็ถ้าเราชำนาญอย่างนี้นะเราก็ได้แต่มันก็ต้องใจเย็น
ต้องใช้ความอดทนด้วยนะครับ
สีชมพูนี่คือผ้ามัน
อันนี้อันนี้เป็นกระดาษครับสำหรับออกแบบนะครับ เป็นผ้านี่สำหรับใช้ตกแต่งได้เลยผ้าเนี่ย
ไอ้ก็เอา ดินสอวาดก่อน
ครับเอาดินสอวาดไว้ก่อน
ทำเป็นลายแล้วก็ตัดตัดกระดาษอีออก ถ้าเราวาดนี่นะเราเราตัดตามรอยแล้วก็เอามาทาบอี คนสมัยก่อนเขาเอากระดาษมาใช้อ่ะนี่คือเขาจะเอาผ้ามาใช้เพราะว่ากระดาษมันไม่ค่อยทน
ลองทำดูก่อนครับ ลองครับ อ่ะลองลองครับเอาที่ง่าย ๆเลยนะครับ
ฉลุล้านนาหรือต้องลาย ปิ่นลองทำดู อยากสัมผัสความประณีต อันเป็นเสน่ห์ของงานล้านนากับเขาบ้าง
ถ้ามันต้องมันออกก็ต้องต่อซ้ำนะครับ ถ้าถ้ามันบกวนก็ต้อง
ผ้ายาวฉลุลายล้านนางดงามนี้ จะนำไปตกแต่งบ้านเรือนก็สวย จะตกแต่งงานพิธีต่างๆก็เหมาะค่ะ
ตีของหนักนะครับก็ไปตีเบาๆนี่นะครับ
ค่ะมันเป็นครั้งแรกของหนูแล้วมันก็สนุกมากผ้าสีแดงนี่ถ้ามันทำลายออกมามันสวยมากค่ะ
ลายเล็กลายน้อยลายใหญ่อย่างนี้ค่ะ ก็แล้วแต่จุดบางจุดง่ายบางจุดก็ยากค่ะ ที่เขาทำเก่งแต่เราดูเหมือน ฝึกหัดทำใหม่แล้วมีการพลาดพลั้งบ้างค่ะ ก็บางครั้ง ก็อาจจะพลาดโดนมือตัวเองโดนมือพี่เขาบ้างก็มีค่ะ
หนูถามพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าหลายปีกว่าพี่จะคล่องอย่างเงี้ย
ยังมีอีกหลายซุ้มหลายโรงเรียนที่เด็กๆอยากจะไปเรียนรู้ อีกสักครู่ไปด้วยกันค่ะ
สอดอีกระจับอ่ะ
อ่าเส้นที่ห้า
อยากสาน พอมาสานจริงๆแล้วเราคิดดูแล้วว่ายากมากเลยค่ะ
กว่าได้แต่ละอันยากนะ นี่ มือใหม่หัดทำ
สามัคคีเพื่อกระตุ้นความตื่นตัวในความ
ฮอมปอยเป็นกระบวนการสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของโรงเรียนชีวิต สะท้อนถึงสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ที่สุขใจ ทุกคนทุกวัยมีโอกาสให้และรับ เรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาล้านนา ทุกเรื่อง
กูน้อยไป
เกี่ยวโยงกับชีวิตและนำไปใช้ได้จริงค่ะ
ป้าอันเล็ก
คนพื้นบ้านล้านนา ไม่มีใครไม่รู้จักตาแหลว เด็กๆอยากลองทำบ้าง ป้าแก้วจะสอนให้ค่ะ
ป้าตะแหลวเขาทำไมเขาเอาไปปักข้างนา
อ่าแต่แล้วนี่เอาไปใส่ตรงน้ำนะเจ้าอันเพราะจะได้ตีเป็น ภาคเหนือเป็นจะใส่กันจะนี่แบบว่า กันบงกันเพื่อง
อ๋อ
กันบงกัน
เจ้ากันแมงบง
กันแมงบง อันนี้ก็ ใส่แบบ ตู้บ้านที่เป็นกันผีกันอย่างนี้มันก็
เจ้า
อ่า อันนี้เป็นก็เป็นเจ็ดจันงานศพอย่างเป็นก็ไปใส่ตู้บ้านมีไฟขาว
เจ้า
ทำมงคลในบ้านที่เป็นเอามีจันเดียวจี
มีมากมายหลายแบบจังเลยนะคะ
หนูจำได้แล้วแต่หนูจำได้นิดเดียวเองอันนี้ไว้กันแมงบง
อ่านี่กันบง
แมงบงไม่ลงแต่อันนี้เอาไว้ไล่ผี
กัน ไล่ผี
และอันนี้เอาไว้
สืบชะตา
ชุบชะตา
จะลองทำตาแหลวแบบไม่ซับซ้อนดูสักอันหนึ่งค่ะ
หกเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไหนเอาเส้นที่หนึ่งวางลงเลย
เอาเส้นที่หนึ่ง
เส้นที่หนึ่ง
เส้นที่สองแล้วก็กดให้มันเป็นลูกกากบาทกากบาทยาวๆเส้นที่สามอุ้ย ก็สอดมาทางเพ
อ่าแล้วเส้นที่สี่ เอาตั้งนานมันยาวออกหน่อยหนึ่ง เส้นที่ห้า
สอดอีกระจับ
อ่า
มือใหม่หัดทำ กว่าได้แต่ละอันยาก นี่
ถ้าทำหลายๆอันเอามาประกอบกัน ก็จะได้ตาแหลวอีกแบบหนึ่ง
ก็ปะนินมันบอกว่าไม่เปิด
ไว้ปักแทนดอกไม้ในทุ่งนาค่ะ
ตอนตีบมันวานก้านะเจ้าเตียบไปใส่ในตะกร้านะเจ้าเอามาเสียบ เข้าบันได เอากันนี่ไปเป็นดอก
ตักแตนไว้ยังอย่างเจ้า
อ๋อเวลาเป็นปักในถุงนะเปิดก็มีจักแตน ตัวหนึ่ง เอาใส่ตัวมีปลาแหมตัวหนึ่งติดใส่ลงมา
ป่าคือป่ามันนิ่มกะเจ้า
แม่นแม่นสุกแล้วเนี่ยกำกำตัวอ่า
เอาใส่ตรงนี้เหรอป่ะ
อยากได้ตั๊กแตนด้วย ท่าทางจะยาก แต่ก็จะลองดูค่ะ
ก็จะได้เป็น
ทับทำกำหนึ่งแล้วทับได้จ้ะ
นี่กาป้าอีกเข้าไปอีก นี่ไงหนูได้ตั๊กแตนแล้ว อันนี้ไง <laughs> ท้องมัน หน้าท้อง หน้าท้องเจ้า
หนึ่งจับเสียคือ
หน้าท้องตั๊กแตน เย้เสร็จแล้ว ป้าช่วยเกือบทุกตรงเลย มีนิดเดียวที่เราทำ
ก็จะเหลือสานตรงหน้าอกนะคะ แล้วก็เสียบก้นมันค่ะ แล้วก็เสียบขาค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อยากสาน พอมาสานจริงๆแล้วเราคิดดูแล้วว่ายากมากเลยค่ะ ก็ต้องใช้สมาธิในการทำ ในการตั้งใจทำค่ะ ถึงจะทำได้ออกมาสวยงาม ก็มีความสุขค่ะ สนุกด้วย ทำให้เรามีความรู้มากขึ้น แล้วเราก็ได้รู้สิ่งที่เราอยากรู้ค่ะ
ออกมาเรียนข้างนอกแล้วก็ได้ทำจริง
มีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ที่วัดม่อนปุยักษ์นะฮะก็ได้นำความรู้มาถวายพระนิสิตด้วย ก็ได้นำมาสาธิตวันนี้ด้วยนะฮะ ผู้ภูมิประธานมาถึงแล้ว
โรงเรียนชีวิต
แต่นิสิตก็ทำเป็นบางบางตอนไปแล้ว
ยึดหลักการที่ว่า ยิ่งเก็บ ยิ่งหาย ยิ่งกำพึกำผายยิ่งได้
วันนี้นักศึกษานะเกาะคาใช่ไหมฮะ จะได้แสดง
หมายความว่า
เป่าคุยนะศิลปินเดี่ยวนะคุยเดี่ยว
ความรู้ที่เรามี หากเก็บเอาไว้กับตัว ก็จะตายไปกับตัวเรา
ของชมรมธรรมะกลางจ้องนะของอาจารย์ปลัดดังนะฮะ
แต่ถ้าหากนำมาเผยแพร่ถ่ายทอดบอกต่อ
เจ้าอาวาสวัดเกาะ
ความรู้นั้นก็จะยิ่งเพิ่มพูนและขยายไปไกลค่ะ
เก็บยิ่งเก็บยิ่งหาย กำพือกำพายยิ่งได้ คำเปิ้นบอกเขาว่ายิ่งหายถ้าเก็บไว้ โอ้โอ้ ลองเดินลองดูลองทำ หอมกันปัญญาความหู ไปสู่ชีวิตดีงาม ไปตามปัญญาให้มาอยู่กับเฮา ม่วนตาม่วนอกม่วนใจ ห้ามปล่อยหลากหลายการศึกษา กลับไปสู่วัยเยาว์เดินไปสู่ที่มายิ่งเผยแพร่ยิ่งพาให้งอกงา
ถ้าไฟไหม้จริงๆหนูโดดลงน้ำคนแรกเลยอะ
ม
ไปเลย
ไม่หมดเต็มเตี้ยเตี้ยอู้ย
ไปกันเถอะ
หางหลุดไหมนู่น
บ้านวัดครู โรงเรียน และหน่วยงานการศึกษาที่สนใจเรื่องการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาพบปะกันแบบนี้ที่ลำปางต่อเนื่องกันมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย น่าสนใจและสามารถเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ของจังหวัดอื่นๆได้เช่นเดียวกัน